ผมนายวีรชัยทิพย์เจริญ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักและสมุนไพรบ้านหนองโน ตำบลชมสะอาด อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งกิจกรรมในกลุ่มของเรานะครับ นอกเหนือจากปลูกผักและสมุนไพรแล้ว เราเองก็จะมีการปลูกป่าไผ่นะครับ มีป่าไผ่นะครับ แล้วก็จะมีสวนมะม่วงนะครับ มีสวนมะม่วงขณะเดียวกันนะครับ คันนาของคันนาก็จะปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยแล้วแซมไปด้วยขมิ้นชันนะครับ แล้วก็มีมะเขือ มีพริก แล้วก็มีมะละกอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ยืนต้น ไม้เผื่ออนาคตนะครับ ไม้ยืนต้นของเราก็จะมีพยุงนะครับ มีพยุง มีสักนะครับ ที่อยู่ตามคันคูของบ่อน้ำที่เราในสวนของเราเองนะครับ โดนสายไฟใช่ไหมขาดเลยเนี่ย เดี๋ยวการไฟฟ้าก็ต้องมาโค่นลงหมดเลย ครับปลูกได้ 4 ปี เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ที่ใช้สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ โตเร็วมากนะครับ อยากให้เกษตรกรทุกคนนำมาปลูกนะครับ เพราะเป็นต้นไม้ที่โตเร็ว ก็สามารถตัดขายได้ครับ ครับ ปัญหาของเราเองนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ เรายังขาดปัญหาเรื่องของระบบน้ำนะครับ ซึ่งเรามีบ่อกักเก็บน้ำอยู่ แต่เรายังขาดเรื่องของการที่จะนำน้ำจากบ่อขึ้นมาใช้นะครับ เราต้องการพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อที่จะใช้สูบน้ำจากบ่อเรามาใช้ในแปลง ไม่ว่าจะแปลงผักพืชและสมุนไพรที่เราใช้ พอช่วงหน้าแล้งมาปุ๊บเนี่ยเรายังขาดน้ำเพราะว่าอำเภอเมืองเวดีเนี่ยเป็นที่ราบสูงนะครับ พอหน้าแล้งมาปุ๊บเนี่ยจะเรื่องน้ำก็จะขาดหาย เราเลยมีความต้องการว่าเราต้องการน้ำจากพื้นดินหรือก็จากบ่อที่เรามาใช้ในส่วนของเกษตรเราเองนะครับผม สำหรับความต้องการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักและสมุนไพรบ้านหนองโนนะครับ ของเราสิ่งที่ขาดนะครับ เรายังต้องการเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับ อยากให้สภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ช่วยผลักดันหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะพัฒนาที่ดินมาช่วยส่งเสริมเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับ ช่วยที่จะให้ดินเรามีคุณภาพและขณะเดียวกันก็กรมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเราก็อยากเรื่องของการใช้น้ำนะครับ เพราะเรามีบ่อแล้วนะครับ เรามีบ่อในการทำเกษตร แต่ว่าเรายังขาดเรื่องของระบบน้ำที่จะต้องใช้ขึ้นมาจากบ่อ เราต้องการพวกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นช่วยในเรื่องของระบบน้ำขึ้นมา ช่วยทำให้บำรุงพืชแล้วก็ต้นไม้ของเราที่อยู่ในสวนนะครับ ก็ฝากสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ ช่วยผลักดันในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับก็ได้มีการขึ้นทะเบียนกับสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งมีท่านประธานจังหวัดท่านประจักษ์บุญกาพิมพ์นะครับ ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มของสภาเกษตรนะครับ และกิจกรรมในกลุ่มเราเองนะครับ ก็นอกเหนือจากการปลูกผักแล้วเราก็ทำปุ๋ยหมักใช้เองนะครับ โดยเราใช้มูลสัตว์จากคอกวัวเราเองนะครับ นี่คือกองปุ๋ยหมักนะครับ ที่เราหมักไว้ประมาณ 6 เดือน เราถึงจะนำไปใช้ในแปลงผักของเราเองนะครับ ผักของเราก็จะมีเรื่องของ นอกจากทำนาแล้วก็จะไปปลูกฟักทองนะถั่วลิสงถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวาแล้วก็แตงไทยนะครับนี่คือกองปุ๋ยหมักที่เราใช้นะครับ แล้วก็วิสาหกิจชุมชนของเราเองนะครับ ก็สามารถให้กลุ่มอื่นเข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูงานได้ครับ เพราะว่ากลุ่มของเราดีเปิดกว้างนะครับ ให้ประชาชนทั่วไปมาศึกษาดูงานได้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานที่สนับสนุนในเรื่องของผลักดันเรื่องของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ไม่ว่าเป็นสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พัฒนาที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็เกษตรของอำเภอเมยวดีนะครับที่ช่วยมาให้ความรู้นะครับแก่สมาชิกกลุ่ม ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมัก นะครับ แล้วก็การเตรียมแปลงในการพัฒนาของที่จะปลูกพืชนะครับ ส่วนสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ช่วยผลักดันประสานงานให้หน่วยงานอื่นมาช่วยงานเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันเราเองก็ได้ประสานงานจากหน่วยงานต่างๆ ภาคีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดพัฒนาที่ดิน แล้วก็เกษตรกรแล้วก็เกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการปรับปรุงและก็พื้นที่ในการพัฒนาครับผม
ดร.ประจักษ์ บุญกาพิมพ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด นางพนาลัย กองอุดม หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด